ก็มาถึงจุดนี้ก็จะคัดกรองไข้ค่ะ
มีประวัติไปพื้นที่เสี่ยงมาไหมมาจากต่อไป
คนไข้ขึ้นมานะคะเพื่อจะเข้าไปที่ห้องแยกโรคของตึกผู้ป่วยในค่ะ ห้องแยกโรค AIR นะคะจะมี2ห้องนะคะก็จะเป็นห้อง1ห้อง2นะคะสำหรับคนไข้ที่มีอาการทางระบบทางเดินหายใจที่รุนแรงหรือว่าช่วงที่รอผลโควิดนะคะเราจะเอาเข้าห้องนี้ก่อน ค่ะห้องนี้ อันนี้เป็นส่วนของการพักญาติแต่ตัวคนไข้อยู่ในห้องด้านในนะคะ ข้างนอกมันก็จะล็อกไม่ให้อากาศไปข้างนอกได้ก็คนก็ไม่สามารถออกไปได้ ห้องพักคนไข้ค่ะก็จะมีอุปกรณ์น้อยที่สุดมีระบบติดต่อเจ้าหน้าที่โดยอินเตอร์คอมแล้วก็มีกล้องวงจรปิดค่ะเราสามารถส่องดูไข้จากเคาน์เตอร์พยาบาลได้เลย ค่ะสามารถพูดคุยซักอาการแล้วก็ใช้ระบบมือถือร่วม ค่ะ สำหรับ cohort ward คือคนไข้ทั่วไปที่อาการไม่มากนะคะให้พักคอยนะคะเราจะมีทั้งหมด10เตียงนะคะก็แบ่งเป็นชาย5เตียงหญิง5เตียงตอนนี้แต่สามารถปรับได้ตามสถานการณ์ต่างๆ กล้องวงจรปิดนะคะที่เราจะดูตามเตียงต่างๆว่าตรงจุดไหนบ้างนะคะอันนี้เป็นห้องแยกโรคนะคะห้องแยกโรค1ห้องแยกโรค2อันนี้ตรงเป็นโซนที่เรา CPR นะคะอันนี้เป็นเตียง cohort ที่เราผ่านมาตะกี้ค่ะฟากนู้นนะคะ
ช่วงนี้การระบาดของ โรคไวรัสโคโรนากำลัง แพร่หลายมากนะครับก็คือทางเตียงของโรงพยาบาลสาธารณสุขอาจจะไม่เพียงพอที่ทางโรงพยาบาลค่ายวีรโยธินก็จะมีการแบ่งเบาการทำงานของโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขครับโดยการเตรียมความพร้อมของ cohort ward ทั้งหมด 12 เตียงด้วยกันซึ่งประกอบไปด้วยห้องรวมชาย 5 คนหญิง 5 คนแล้วก็มีห้องแยกโรค AIR อีก 2 ห้องครับ ถ้าเกิดว่าจำนวนเตียงเกิน 75% ของโรงพยาบาลก็คือประมาณ 9 เตียงนี่เคสที่ 10 เราจะมีการเปิดโรงพยาบาลสนามครับ มณฑลทหารบก 25 ครับซึ่งประกอบไปด้วย 3 ที่ด้วยกันแห่งแรกคือเรือนพักรับรองครับรับได้ 20 เตียงชาย 10 หญิง 10 ครับแล้วก็ที่สโมสรค่ายวีรโยธินแห่งนี้เองนะครับประกอบไปด้วย 30 เตียงครับอันนี้เราสามารถรองรับกำลังพลและครอบครัวได้ประมาณ 80 เตียงครับ ช่วงนี้มีการระบาดมากมายนะครับแล้วก็วัคซีนยังไม่สามารถฉีดได้ทั่วถึงครับก็เลยอยากให้ทุกคนการ์ดอย่าตกนะครับอย่าลืมใส่หน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างแล้วอย่าไปอยู่ในที่แออัดนะครับ ก็คือในเคสประชาชนทั่วไปครับแล้วก็มีการกำหนดกับโรงพยาบาลสุรินทร์ไว้ครับถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็สามารถส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลสุรินทร์ได้เพราะมีเตียงรองรับนะครับในส่วนของกำลังพลและครอบครัวที่เจ็บป่วยสามารถมารักษาที่โรงพยาบาลค่าย วีรวัฒน์โยธินได้ทุกรายเลยครับก็เป็นระดับไปครับถ้าระดับ 1-2 โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินสามารถรับได้หากเป็นระดับ 3 ก็จะมีการส่งต่อตามแผนการของเราครับก็คือจะส่งต่อไปโรงพยาบาลสุรินทร์หรือไปโรงพยาบาลค่ายสุรนารีหรือว่าโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ